ครับผม ก็ พ่อลังน้อยๆลังหนึ่งครับเดี๋ยวจะให้พันเต้ยขึ้นไปสอยนะครับผมจะบันทึกภาพนะครับ พันเต้ยบอกว่าถนัดมากครับต้นแบบนี้นะครับเรียกว่า ของมักนี่นะครับไหนดูครบสวยหน่อยดิ สวยมากเลยเนาะ
เห็นไหม
สวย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 นะฮะ
จุดไม่ติด
จุดไม่ติดนะครับอ่ะพี่น้องเอ้ย อันครับพี่น้องครับคือที่อันบ่ได้ สวัสดีป้าเป้าปี้ๆนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อครับผมจังใดก็สิได้ขึ้นอยู่ดอกครับพังงามๆนะครับ เรียกว่า ถ้าว่า จังใดล่ะถ้าว่าบ่ถอดบ่นั่นบ่นี่ก็จะ2 โลได้อยู่ดอกครับพังนะครับน้ำนี่บ่ต้องหวังครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำห่างๆนะครับเพราะดอกไม้มันน้อยนะครับพานชลาหน้าตาดีนะครับหน้าตาสุดยอดพานผึ่งพงทาซานแปดเด็กพี่น้องเอ้ยสะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับเด้อสิเป็น Facebook YouTube นะครับหรือสิเป็นทางเพจก็เรียนเชิญนะครับเดินแล้วแต่สะดวกพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับแรงบันดาลใจในการสั่งงานสั่งอาชีพเด้อพี่น้องเด้อครับน้องแหนงน้องแหนงน้องแหนงมันบ่มีหยังดอกครับแต่ว่าก็มักเบิ่งกันแท้เนาะครับเนาะงานได้การได้งานได้อาชีพจังไดนะครับวิวมันสู่เขาบ่ได้เอาอย่าว่ามันแหลมพี่น้องไปชม ไปพี่น้อง ตามพันเตยเต้ยไปนะครับ พันเตยเต้ยจะ ไปทำอะไรให้ดู อากลากไหมครับพันหันมาบอกหน่อยดิ
อากลากครับลังนี่ไม่เหลือครับ
นี่ ไป พันเตยเต้ย บื้อ ลากแท้ๆเนาะ เอาหนามนิดนึงครับ ถึงก็สวยๆนี่นะครับ จุดครบเลยนี่
โอ้โห
จุดไปแต่บ้าน
ว้ายจานฮะ
แน่นอนเนาะ
หาว่าเด้อ
จุดครบไปแต่บ้านเลย
พึ่งอย่างนี้ โอ้ยไม่ได้ขึ้นต้นไม้ฮะ หลายวัน ทำไมเครื่องจะเหนื่อย
โอ้แตกแล้วข้างหน้า
แต่ยัง
แตกแล้วแตกแล้ว
โดนควันหรือโดนคบหรือโดนหลัง
กระเทือน
เตือน
นั่น มาแล้ว ขาวอยู่ โอ้ยแก
แก
เขย่าที่ไหน เขย่าเลย เขย่าเลย เขย่า โอ้ยน้ำมีหน่อยหนึ่งนาย
ได้แล้วไหมอาจารย์
ไม่ต้องหรอก ถอย
ปล่อยเลยนะปล่อยเจ้าของไปเลยนะ
ถอย ขึ้นไปให้พึ่งตอนเล่น
ไปนะ
ขึ้นไปให้มันตอนเล่น จุดครบเลยพี่ซู เดินเข้า ทางนู้นเลยพี่ซูติดไหมล่ะพี่ซู
ผมไม่เหลือครับ
โอ้ยตามไป ครับถ้าเจอแดงก็แดงทั้งวัน อันนี้ก็จะต้องคืนนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวไหนละลัง ให้ขยับดู
โอ้ยเป็นแล้วแหละพี่ซู
เป็นยัง
ล่ำเลยพี่ซู
พบไม่ติดไม่พี่ซู
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
ไปดูมันเป็นยัง
ไม่ได้ดิ ต้องไปนั่นแล้วไฟมันติดขึ้นรูปเลยนาย ขึ้นเลย ได้เดี๋ยวสักโลนึง
ได้ไหม โอ้
อ๋อครบนาย
อาจารย์ปัดเลย
ปัดยังไงเราเดี๋ยว อย่าเพิ่งเด้อ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวนาย
เป็นไงครับพี่ชู
ดี โอ้หายากครับพี่น้อง เข้ามากำลังแดงแดงสายมากำลังแดงแดงไปพ่อกำลังแดงแดง ส่งมาพี่ชู
น้ำนิดนึงก็เอาครับพี่ซูฮะ
เดี๋ยวดูน้ำดิ โอ้น้ำหัวอย่างใหญ่ <laughs> เอาจัดเถอะ
ใส่คลิก โอ้
พี่น้องครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเบิ่งเอา สุดยอดเลยเนาะ
เรื่องนะ
สุดยอดครับหางบักใหญ่ครับเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง